กูมาสภาพแบบเนี้ย ไปไหนอะเบล แล้วคือกูซื้อของซื้อรองเท้าใส่ทำงาน แล้วคืออีป้ามันให้กูลอง แล้วคือ40ไม่มี กูก็เลยเอา41ซึ่งมันมีอยู่แค่ตัวโชว์ แล้วก็เลยลองว่าเออโอเค เอาเบอร์41ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเขาบอกว่าไม่มีของใหม่ ซึ่งของที่มันโชว์นั้นคือ ปุ๋ยค่ะก็เลยบอกว่าอยากได้ของใหม่ นางด่ากูว่าสกปรกมาลองของไม่เอาแล้วสกปรกอีดอกรองเท้าคู่ละ120หน้าหนังหีเดี๋ยวดูร้านนะตลาดรุ่งเจริญ แล้วก็เนี่ยดูมันอยู่ข้างในนะ ลุงคนนั้นนิสัยดีแต่มีป้ามันอ่ะอีดอกยาอ่อนรองเท้าคู่ละ120อีดอก เดี๋ยวดูมันนะมันกำลังออกมาแล้วมันกำลังออกมาแล้วมันกำลังออกมาแล้วนะเดี๋ยวดูความบ้าของมันนะ มันกำลังตื่นนะเออ แล้วกูก็แต่งตัวอย่างเงี้ยออกมาอยู่หน้าร้านรองเท้าเพื่อมาซื้อรองเท้าใส่ทำงาน ด่ากูลองของไม่เอาสกปรกอีดอกเดินหนีไปไหนอะแต่ลุงนิสัยลุงห้ามลุงขอโทษแทนดูไว้นะคะร้านเนี้ยร้านเนี้ยเดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าอยู่ตรงไหน ใช่นะคะ ไม่ออกมานะคะเมื่อกี้ด่ากูค่ะ ด่ากูแต่ก็หลบหน้าเพราะรองเท้าคู่ละ120ก็คืออยากได้ของใหม่เฉยๆก็เพราะว่าฝุ่นมันคากแล้ว เออมาออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาสิจะได้รู้ว่าร้านจะได้ดังอีป้า หาว่าคนไม่มีตังค์ซื้อของมึงแค่ 120 มึงบอกว่าสกปรกกูอาจทัน
กูยังไม่ได้บอกเลย
เอาสิมึงกับกูอ่ะรู้กัน เก็บปากไว้แก่ตาย รู้เปล่าดีกว่ามาด่านี่ดูนะคะนี่ลุงเขานิสัยดีลุงเขาห้ามใช่ค่ะลุงเขานิสัยดีแต่เนี่ยเหมือนเป็นโรคประสาททางจิตอะค่ะดูนะคะนี่มันมีโรคประสาททางจิตคือ 20 มันบอกกูว่ากูไม่มีตังค์ซื้อกูแต่งตัวสกปรกอีดอก
มึงกับกูรู้ มากไปแล้วมึง ไม่ได้พูดสักคำ
มึงดูตังค์ในกระเป๋ากูไม่อีเหี้ย ฮะมึงสาบานต่อหน้าพระให้มึงตายรถชนตายเปล่า
ไอ้แล้วบอกคู่ใหม่เนี่ย
มึงต้องมีของไว้สำรอง
มันมีเบอร์ละคู่
มึงต้องมีของไว้สำรองบ้าเหรอมีเวลาคือ
ไปหยิบมาดู
ฉันเห็นคุณว่ามีเต็มของเต็มไปหมด
35 ถึง 40เบอร์ละคู่
แล้วคุณว่าฉันสกปรกมันสมควรหรือเปล่า
ก็บอกว่าใส่ลงไปแล้วไม่ได้ว่า
ถ้าสมมตินะถ้าสมมติฉันใส่ไม่ได้คุณก็ต้องให้ฉันเหรอ
เอาคู่ใหม่มันไม่มี มันมีเบอร์ละหนึ่งคู่
แล้วไม่ประเด็นคือคุณมาว่าฉันสกปรก
จะไม่ได้บอกสกปรก
ฉันเพิ่งตื่นออกมาคุณว่าฉันสกปรกของ120 บาทกูมีปัญญาซื้อแต่แค่มึงพูดจาเหี้ย
บอกว่ามีเบอร์ละคู่ แต่ใส่ปุ๊บแล้วผมก็เอาใหม่ต้องเล่นใช่ไหม
พูดจาเหี้ยมาก นี่ลุงเขานิสัยดีแต่ลุงเขาก็ถ่ายเราไว้เหมือนกันลุงเขานิสัยดีเพราะว่าลุงเขาห้าม
ถามแค่นี้นะ โอ้ไม่เป็นไรถ้าเข้าข้างมึงอะดี
เอ้าเขานิสัยดีจริงเขาเข้าใจลูกค้า
ฉันบอกว่านี่มันสกปรกไม่ได้เพราะว่า
ถ้าเกิด 41หนูใส่ไม่ได้อะก็คือว่าไงต้องให้เอาหรือยังไง
ก็ไม่ว่าแต่นี่ใส่ได้ทำไมไม่เอาคู่ใหม่
อ้าว หลวมจะตายบอกว่าใส่394ใส่ 40
มันมีเบอร์ละหนึ่งคู่
อ้าว
ใส่ได้ก็คือต้องเอาคู่นี้เพราะมันไม่มีให้
ก็คือแม่คือหนูก็เลยบอกว่า
ไปเอาถุงให้ดู
ไม่เอาแล้วกันนะคะแต่บอกว่าลองเอามาลองเล่นๆใส่สกปรกซึ่งมันไหมอ่ะไม่ใช่โอเคโอเค
เบอร์ละหนึ่งคู่ สกปรกแล้วก็ทุกคนก็มาลองก็ตายไม่ต้องขาย
โอเค see you again ค่ะ